โรงเรียนบ้านละหานทรายคุรุราษฎร์บำรุงวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม ขอนำเสนอกิจกรรมการสืบเสาะอิสระ โครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่อง School Milk Ice Cream เมื่อนมโรงเรียนมาพบกับน้ำแข็งและเกลือจะเกิดอะไรขึ้น แนะนำครูที่ปรึกษาโครงงาน นางสาวสายรุ้งทิพย์อักษร ตำแหน่งครู และนางสาวกัญญารัตน์เจริญภาพ ตำแหน่งครู ที่มาและความสำคัญ เกิดจากความสนใจของนักเรียน จากสภาพอากาศในช่วงฤดูร้อนที่มีอุณหภูมิสูง ในทุกๆวันนักเรียนจะต้องมีกิจกรรมดื่มนม ครูจึงสนทนากับนักเรียน เรื่องนักเรียนมีวิธีคลายร้อนอย่างไรบ้าง นักเรียนตอบว่าเที่ยวทะเล เล่นน้ำ อาบน้ำ ดื่มน้ำเย็น ทานน้ำแข็งใส ทานไอศกรีม นักเรียนสนทนากันถึงเรื่อง นมโรงเรียนว่ารู้สึกเบื่อรสชาติของนมโรงเรียนที่ทั้งจืดและไม่อร่อย ระหว่างสนทนากันนักเรียนจึงเกิดแนวคิด ชวนคุณครูทำไอศกรีมนมโรงเรียน เพื่อคลายร้อนและแปรรูปนมโรงเรียน ให้เป็นไอศกรีมนมโรงเรียนแสนอร่อย ขั้นที่หนึ่ง ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ นักเรียนและครูสนทนาร่วมกัน และมีคำถามที่นักเรียนสงสัยถึง สี่ คำถามดังนี้ คำถามที่หนึ่ง มีวิธีคลายร้อนอย่างไรบ้าง คำถามที่สอง นมโรงเรียนที่เราทานรสชาติเป็นอย่างไร คำถามที่สาม สามารถนำนมโรงเรียนมาทำเป็นไอศกรีมได้หรือไม่ คำถามที่สี่ สามารถทำไอศกรีมนมโรงเรียนที่มีรสชาติอร่อยได้อย่างไร นำคำถามที่นักเรียนเลือกมาตั้งจุดประสงค์การเรียนรู้ได้แก่ หนึ่ง เพื่อศึกษาและหาคำตอบว่าสามารถนำนมโรงเรียนมาทำเป็นไอศกรีมได้หรือไม่ สอง เพื่อให้นักเรียนสามารถทำไอศกรีมนมโรงเรียนที่มีรสชาติอร่อยได้
ใครมีวิธีคลายร้อนยังไงบ้างบอกคุณครูหน่อยอ่ะเอาทีละคนอ่ะดูค่ะ โอ้โหรับประทานน้ำแข็งใส อ่างเปาค่ะ อาบน้ำค่ะ ล้างหน้าล้างมือล้างแขน กินนี้
แต่ว่าแม่นมโรงเรียนมันจืดและไม่อร่อยอ่ะ
อ๋อ กันก็ว่าอย่างนั้นแหละ อ๋อ เรามาชวนคุณครูทำไอติมนมโรงเรียนไหม
ดีดีดีอยากกินพอดีเลย
ขั้นที่สอง รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน นักเรียนและครูร่วมกันสนทนา
อ่าคุณครูคิดว่า
โดยครูใช้คำถามกระตุ้นให้นักเรียนเล่าประสบการณ์เดิม
เรามาทำอะไรเย็นๆกินกันดีกว่าทำอะไรกันดีคะ
เกี่ยวกับไอศกรีมที่นักเรียนเคยทาน
เฮ้ยไอศครีมไหนใครเคยกินไอศครีมบ้าง เอามือลงเดี๋ยวคุณจะถามทีละคนเคยกินไอศครีมอะไรมาคะ ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่เต้ค่ะ
ไอติมหลอด
ไอติมหลอดเป็นยังไงอ่ะ ไม่เคยเจอมาก่อน อ๋อ เป็นแท่งๆอ่ะมีหลายสี เคยกินไอติมอะไรมาคะนิชา
จากนั้นให้นักเรียนสืบค้นวิธีทำไอศกรีมที่หลากหลาย โดยใช้อินเทอร์เน็ต ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิธีทำไอศกรีม แบ่งกลุ่ม และนัดหมายเตรียมอุปกรณ์ทำการทดลอง ขั้นที่ สาม ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ นักเรียนและครู ร่วมกันเริ่มการทดลอง เตรียมอุปกรณ์คือ หนึ่ง นมโรงเรียน สอง เกลือแกง สาม น้ำแข็ง สี่ น้ำหวาน ห้านมข้นหวาน
อ่านักเรียน
หกกะละมังสแตนเลส
รู้ไหมคะว่าวันนี้ครูจะมาทำอะไร
เจ็ดทัพพี แปด กระติกน้ำแข็ง
ไอศกรีม
นมโรงเรียน อ่าทำพูดดังๆพร้อมกัน อ่าเก่งมากวันนี้เราจะมาทำไอศครีมนมโรงเรียนนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่าส่วนผสมเรามีอะไรบ้างเอามาดู น้ำแข็ง น้ำหวาน กะละมังกะละมัง อ่าทัพพี
กลุ่มที่หนึ่ง เสนอให้ใช้เกลือหนึ่งถุง และเลือกไอศกรีมนมโรงเรียนรสจืด โดยไม่เพิ่มความหวาน ผลปรากฏว่า ใช้เวลานานในการคนให้ไอศกรีมแข็งตัวมากกว่ากลุ่มอื่น รสชาติไอศกรีมมีรสชาติจืด มัน เย็น เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบรับประทานหวาน กลุ่มที่สอง เสนอให้ใช้เกลือสองถุง และเลือกไอศกรีมนมโรงเรียนใส่เฮบลูบอยเพิ่มความหวาน ผลปรากฏว่าใช้เวลาในการคนไอศกรีมแข็งแข็งตัวค่อนข้างนาน แต่เร็วกว่ากลุ่มที่หนึ่ง รสชาติไอศกรีมมีรสชาติหวานหอมอร่อย สีสันของไอศกรีมมีสีชมพูน่าทาน กลุ่มที่สาม เสนอให้ใช้เกลือสามถุง และเลือกไอศกรีมนมโรงเรียนรสจืด เพิ่มความหวานโดยใส่นมข้นหวาน ผลปรากฏว่าใช้เวลาในการคนไอศกรีมแข็งตัวเร็วที่สุด โดยใช้เวลาประมาณสิบนาที รสชาติไอศกรีมมีรสชาติจืดมันจากนมโรงเรียน และหวานจากนมข้นหวาน หอมอร่อย ขั้นที่สี่ สังเกตและบรรยาย นักเรียนสรุปผลการทดลองของตนเอง นักเรียนและครูแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทำไมนมโรงเรียนถึงกลายเป็นไอศกรีม เพราะเมื่อนำนมโรงเรียนไปใส่ในภาชนะสแตนเลสแล้ว นำไปใส่เขย่าในกะละมังที่มีน้ำแข็งและเกลือ ซึ่งเกลือเนี่ยมีคุณสมบัติในการดูดน้ำ โดยเกลือจะดูดน้ำออกจากน้ำแข็ง จึงทำให้น้ำแข็งมีอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็งได้ จึงทำให้ไอศกรีมแข็ง หากต้องการให้ไอศกรีมมีรสหวาน สามารถเติมนมเฮบลูบอย และน้ำตาลลงไปในนมโรงเรียนได้ ผลการพัฒนาความสามารถของผู้เรียน ทักษะทางสังคม นักเรียนสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ นักเรียนแสดงความคิดเห็นของตนเอง และยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น นักเรียนช่วยเหลือกัน เคารพกฎกติกา และปฏิบัติตามข้อตกลงของกลุ่ม ทักษะกระบวนการ นักเรียนทำความเข้าใจและตั้งสมมติฐานการทดลอง และส่งต่อไปยังสมมติฐานการทดลองอื่นๆ เพื่อแก้ปัญหารสชาตินมโรงเรียนที่จืด เป็นไอศกรีมที่มีรสชาติหวานอร่อยขึ้น นักเรียนสามารถทดลองได้ นักเรียนสามารถบันทึกผลการทดลองได้ การสะท้อนความเข้าใจเกี่ยวกับการแก้ปัญหานมโรงเรียนที่จืดให้เป็นไอศกรีม มีรสชาติหวานอร่อยขึ้น ทักษะส่วนบุคคล นักเรียนวางแผนและดำเนินงานอย่างอิสระ นักเรียนเรียนรู้ทำงานให้สำเร็จด้วยความสามารถของตนเอง โดยอาศัยความรู้ที่ได้จากการปฏิบัติด้วยตนเอง สามารถบอกการเปลี่ยนแปลงของนมโรงเรียนจนกลายเป็นไอศกรีม และได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำไอศกรีมนมโรงเรียนให้มีรสหวานอร่อยขึ้น ผลการพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ หนึ่ง ทักษะการสังเกต การบอกลักษณะสิ่งที่สังเกตด้วยประสาทสัมผัสต่างๆ เช่น หยิบ จับ สัมผัสอุปกรณ์ในการทดลอง ได้แก่การใส่เกลือลงไปในน้ำแข็งทำให้น้ำแข็งเย็นขึ้น สอง ทักษะการวัด นักเรียนได้รับการวัดปริมาณส่วนผสมของการทดลองโดยใช้การกะปริมาณในการเทตวงน้ำหวานสีต่างๆ ทำให้เข้าใจเกี่ยวกับการวัดปริมาณมากขึ้นคือ กลุ่มที่หนึ่ง ใส่เกลือหนึ่งถุง และเลือกไอศกรีมนมโรงเรียนรสจืดไม่เพิ่มความหวาน กลุ่มที่สอง ใส่เกลือสองถุง และเลือกไอศกรีมนมโรงเรียนใส่เฮลซ์บลูบอย กลุ่มที่สาม ใส่เกลือสามถุง และเลือกไอศกรีมนมโรงเรียนรสจืดเพิ่มความหวานโดยใส่นมข้นหวาน สาม ทักษะการจำแนกประเภท ใช้ประสาทสัมผัสคือการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก กล้ามเนื้อมือในการหยิบจับวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ การชิมรสชาติ เปรียบเทียบปริมาณการตวงของเกลือ น้ำหวาน นมข้นหวาน ที่ใส่ลงไปในนมโรงเรียน เปรียบเทียบสิ่งที่คาดคะเนกับผลการศึกษาคือ การเติมเกลือของแต่ละกลุ่ม กลุ่มใดที่นมโรงเรียนแข็งตัวก่อน กลุ่มอื่น เป็นกลุ่มที่ใส่เกลือเยอะที่สุด สี่ ทักษะการคำนวณ นักเรียนได้นับจำนวนถุงที่ใช้ในการตวงเกลือแกง ที่ใช้ในการทดลองคือ กลุ่มที่หนึ่ง ใส่เกลือหนึ่งถุง กลุ่มที่สอง ใส่เกลือสองถุง กลุ่มที่สาม ใส่เกลือสามถุง กะปริมาณคำนวณเติมสารเพิ่มความหวาน ห้า ทักษะการพยากรณ์หรือคาดคะเนคำตอบ นักเรียนสามารถคาดคะเนคำตอบที่คิดว่าอะไร สามารถทำให้นมโรงเรียนเปลี่ยนเป็นไอศกรีมนมโรงเรียนรสจืดที่มีรสชาติอร่อยขึ้น หก ทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซและสเปซกับเวลา นักเรียนได้ใช้ทักษะเรื่องสเปซในกิจกรรมการวาดภาพสรุปผลการทดลอง เจ็ด ทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล นักเรียนสามารถให้เหตุผลเพิ่มเติมโดยใช้ความคิดเห็นส่วนตัวและประสบการณ์เดิม แสดงความคิดเห็นต่างๆได้คือ กลุ่มที่หนึ่ง ใส่เกลือหนึ่งถุง และเลือกไอศกรีมนมโรงเรียนรสจืดไม่เพิ่มความหวาน รสชาติจืดๆ มันๆ เย็นๆ กลุ่มที่สอง ใส่เกลือสองถุง และเลือกไอศกรีมนมโรงเรียนใส่เฮลซ์บลูบอย รสชาติหวาน หอม อร่อย เย็นชื่นใจ กลุ่มที่ สาม ใส่เกลือ สาม ถุง และเลือกไอศกรีมนมโรงเรียนรสจืดเพิ่มความหวาน โดยใส่นมข้นหวาน รสชาติหวาน มัน เย็นชื่นใจ นักเรียนได้ใช้ทักษะการคิด และวิเคราะห์ข้อมูลจากข้อมูลที่ร่วมกันหามาแล้ว และสรุปเป็นความรู้และความเข้าใจของตนเอง เพื่อตอบคำถามที่ตนเองสงสัย ในขั้นการตั้งคำถามและเชื่อมโยงประสบการณ์ อยากรู้ต้องหาคำตอบ ขอบคุณครับ